YimYamFamily
จ๊ะเอซีซี่ จ๊ะเอเลมอน เย็นนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะตีแบดนะคะนี่ดูหนูแย้มโชว์ เดาลูกแบดนะ1 2 3 4โอ้ยถึง10ไหม อ่ะหนูยิ้มอยู่ฝั่งนู้นเลย หนูแย้มฝั่งนี้นะ
ลูกแบตแล้วมันก็จะกัด
โอ้ย โอ้โห ตีแบบไหนก็ได้ค่ะ เร็วยิ้ม เอา <laughs> อ่ะเตรียมตัวนะอ่ะหนูแย้ม1 2 3หนูยิ้ม เร็ว โอ้โห โอ้ยเก่งมากเลยอ่ะโต้ตอบได้หลายรอบ1 2 3หนูยิ้มตีไงนะ อ๊บโอ้ย อะไรมันจะเหมาะเจาะขนาดนี้ค้างตรงนี้เลย <laughs> ตลกเลยอ่ะ โอ้โหเห็นไหมหนูแย้ม จะได้โต้ตอบ10 ครั้งไหมเนี่ย2 3โอ้3 1 2 3เอาอีกรอบนึง 4ไม่ถึงได้แค่3ซีซี่เลมอน ซีซี่เลมอนไปกวนพี่กิ่งอ่ะ พี่กิ่งจะม้วนสายยางใหม่ไปนู่นเลยไปนู่นเลย เลมอนใส่คอล่ากับซีซี่ใส่คอล่านะคะ
ขึ้นไปเอง
เพราะว่าผ่าตัด ทำหมันนะคะก็เลยต้องใส่คอล่าเพื่อไม่ให้กันเลีย เฮ้ย ขึ้นไปได้ยังไง
จริงอ่ะ
ลงมาเลยเดี๋ยวตกนะ
หนูยิ้มบอกว่ามันกระโดดขึ้น
นะดื้อนะดื้อเดี๋ยวจับเข้ากรงเลยนะ ไม่
เย้
เย้พ่อบอมมาแล้วพ่อจะมาเล่นตีด้วย หนูแย้มจะเล่นกับพ่อบอมก่อนนะคะ โอ้โห เร็ว นี่ เร็ว นี่โอ้โหเล่นกับพ่อบอมนี่คือเล่นโต้ตอบได้นานมาก
แรงกว่านี้อีกนิดนึง
เมื่อกี้เล่นกับ2 คน1 2 3นี่โอ้โหเกิน10แล้วเนี่ย นี่ เพราะว่าพ่อบอมมาเสิร์ฟให้แบบดีไงเมื่อกี้ยิ้มแย้มเอ้ย พ่อบอมชนะ ดูในมุมสูง จึ๊บ โอ้โหมีโต้นะโต้แรงนะ เร็ว นี่อ้าว
อุ้ยหมาน้อยไหม
อ้าย ป่วน
ตาเธอละยิ้ม
อ่ะหนูยิ้มลงมา รอบนี้จะเป็นพ่อบอมกับหนูยิ้มนะคะโอ้โหมีการตีแรง เอ้ย <laughs> หนูยิ้มชนะ
เอานะจริงนะ
รอบนี้หนูยิ้มได้แต้ม
รอลูกมันลงมาก่อนสิ
เตรียมตัวนะ
ยังไม่ได้เล่นเลย
อ่ะไป นี่โอ้โห เร็วยิ้ม อ้า
อีกรอบนึง
ไม่เป็นไรอีกรอบนึงอีกตา
ว อีกรอบนึง
ขามั่นคงหน่อย
นี่จึ๊บ นาย
ยิ้มไม่รู้ว่าจะตีอย่างนี้หรืออย่างนี้
<laughs>
มืออย่างนี้ตีอย่างนี้อย่างเดียว
เอาสู้ๆนะยิ้ม เริ่มพลังเริ่มหมดนี่ ไป โอ้โห มีตบใส่พ่อบอมด้วย สุดยอดเลยมีตบใส่พ่อบอมนี่ว้าว เสาร์อาทิตย์เย็นๆแบบนี้นะคะแม่ปุ๋ยกับพ่อบอมก็ชวนหนูยิ้มหนูแย้มมาออกกำลังกายนะคะเพื่อร่างกายที่แข็งแรงนะคะเด็กๆก็จะได้แบบออกมาเล่นนอกบ้านด้วยนะคะ เอา อะไรมันจะขนาดนั้นล่ะ ต่อไปเป็นตาของหนูแย้มกับพ่อบอมบ้างนะคะ เย่เล่นกันเลยงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ ชึบ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ